มามาสิแล้วไม่เป็นแฟนพี่เข้ามาลงมาเร็วเร็วไว้ไว้เรามารักกันใหม่อย่าเพิ่งรักอาหัวใจชายว่างขอเชิญรอยช่างมานั่งตีลังกามาได้มาสิมาเป็นไม้เดียครั้งพี่ก็มา มาลายลอยวนเคยคล้องจนล้นคอชายมาลายน้ำใจของแฟนเคยให้ล้นลามเรารักกันจริงจะทอดจะทิ้งลงก็ตามอย่าเพิ่งใจดำเป็นแฟนประจำเถิดหวานตา บ้านใกล้เรือนเคียงเคยฟังแต่เสียงชายครวญเคยชมชื่นชวนไม่น่ามาด่วนตัดสัมพันธ์เอารักมาคืนไปรักคนอื่นทำไมกัน นาวาสวรรค์มารับจอมขวัญแล้วการดา ถึงหนุ่มหน้ามนอย่าเพิ่งลืมคนขี้อายเดี๋ยวนี้เป็นไม้เพราะแฟนมานายมาแนงถ้าจะดีไม่ต้องทาสีก็คงแดงค่าตัวไม่แพงก็ไม่เคยแข่งราคา เมียพี่มีชู้วงการเขารู้กันดีเขาไม่ปราณีนักร้องอย่างพี่บุญน้อยมัวร้องเพลงเพลินคู่รักเลยเหินลมลอยผีซ้ำดำพลอยสงสารพี่หน่อยนะการดา มามาสิแล้วมาเป็นแฟนพี่เข้ามาลงมาเร็วเร็วไว้ไว้เรามารักกันใหม่อย่าเพิ่งรักอาหัวใจชายว่างขอเชิญรอยช่างมานั่งตีลังกามาได้มาสิมาเป็นไม้เดียครั้งพี่ก็มา คุณปู่คุณย่าคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายลืมแล้วหรือไรหรือมีหลานใหม่เดี๋ยวนี้ partner ที่รักอย่าเพิ่งรีบผลักไมตรีลองมารักอีกสักทีเดี๋ยวนี้มีดีไม่แหกตา เป็นไม้มาหลายเวลาเพราะขาดคู่ค้าประจำทนทุกข์รักกรรมไม่มีแฟนทำนอนเพ้อใครรักชายจริงรับรองไม่ทิ้งทอดเธอ จะซื้อจนเซอชะโอละเนอชะโอละชา ขอบคุณแฟนๆที่ยังเหนียวแน่นเป็นแฟนพี่ชายด้วยความเต็มใจสงสารพ่อไม้เอาบุญเพราะทุกที่ป้าทะสงสารพี่นะจะขอบคุณช่วยรับการุณอย่าให้ขาดทุนเรื่องสีตา มาสีมาสีมาเป็นแฟนพี่ไม่มีขาดทุนหญิงใดใจบุญช่วยทำให้อุ่นหัวใจ น่าชื่นตาบานถ้าแฟนต้องการพี่ชายหากที่ดังอีกวันใดรีบหมายใจและไม้ตา
อำเภอเขาชัยสนมีเครือข่ายไปถึงอำเภอบางแก้วอำเภอปากพยูนอำเภอควนขนุน และอำเภอป่าบอนด้วยในส่วนหนึ่งที่เป็นพี่น้องด้วยกันนะครับและเราหวังว่ากลุ่มการเต้น line dance ตรงนี้จะขยายต่อไปทั้งจังหวัดซึ่ง มีเสียงแว่วๆกันมาบอกว่าในงานวันสตรีสากลนี้ที่จะถึงในวันที่สามสิบเอ็ดนี้เราจะรวมพลคนเต้น line dance กันทั้งจังหวัดลองดูว่าพลังสตรีประทับ พลังของอสกพลังของคนรักในการเต้นรักสุขภาพเนี่ยจะมีมากแค่ไหนและวันนี้ก็ขอบคุณเครือข่ายระหว่างจังหวัดของเราด้วยของทีมสมิลาแดนที่เคยมาหลายๆครั้งและทีมจากย่านตะขาวจังหวัดตรังนะครับ